ครับพี่น้องสวัสดีครับ บ่มีหยังหลายกับมื้อนี้เนาะนะครับ ที่มาคุยกันเรื่องเลขเรื่องเบอร์จักหน่อย เป็นจั่งใดนะครับ โชคหมานบ่ อาหารว่าง อ้าว ไม่ใช่นะ มื้อนี้มากินก๊วยจั๊บพี่น้องครับ นะ ก๊วยจั๊บ เจ้าแซ่บเลยเด้ บ้านโคกหัวช้างนะ ใกล้ๆ อนามัยโคกหัวช้างนะครับ ถือว่ารสชาติดีนะครับ เป็นไงพี่น้องครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ โอ้ย ซื้อทุกเลขยกเว้นเลขที่ออก เจ้าแม่ก็ชอบ ไปใส่ว่าแปดคักแท้ เจ้ามือก็ได้ โอ้ย อ่อนซ้อนนะครับ ก๋วยจั๊บ น้ำอุ่นใหม่ๆ นะครับ อุ่นฮ้อนๆ เลยนะครับพี่น้อง โอ้ย เสียใจเนาะนะครับ กับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ 607 063 นะครับ กับ 69 โอ้ย เหงื่อบ่ไหลบ่ได้ตังค์นะครับ รุ่นนี้ ต้องบอกว่าต้องเหงื่อไหลถึงได้ตังค์นะ โอ้ย ดวงบ่มีวาสนา บุญบ่พาวาสนาบ่ส่งพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็คือน้ำเพิ่นดอกเรื่องของเลขเรียงเบอร์ก็ได้นะครับ ผู้เพิ่นถืกเลขก็ดีใจนำเพิ่นนะครับ ผู้ใดบ่ถืกก็เอาเป็นว่าหาใหม่ งวดหน้าเอาใหม่นะครับ บ่ตายอย่าเซา เลิกบ่ได้ ลงทุนมาหลายก็เอา โอ้ย อ่อนซ้อนหลายนะครับ บ่เลิกก็สิได้เลิกวะ คันมันสิบ่หมานปานนี้ <laughs> ซื้อ 91 ออก 90 นะครับ ซื้อ 92 ก็ไปออกออมสินจ้อย สุดท้ายก็แอ่ละแน่นะครับ สุดท้ายก็แย่แย่ อ่อนซ้อนพี่น้องครับ นี่ครับ นี่อาหารการกินนี่แหละดีสุดละสำหรับผมก็ได้ อีพริกไทยผมนี่พี่น้องคนนี้ไทย ก๋วยจั๊บแบบนี้จะเป็นก๋วยจั๊บแบบเส้นแบบเส้นใหญ่ คล้ายๆ ที่เขาเรียกก๋วยจั๊บหยัง ผมบ่แน่ใจ ก๋วยจั๊บอีกแบบหนึ่งเป็นเส้น เส้นน้อยๆ นะครับ คือเป็นเส้นน้อยๆ นะครับ เป็นคนละแบบกัน นะ แต่กันนี้ก็แซ่บนะ มันมีตับ มีไก่ มี บ่แน่ใจว่าเป็นหมูยอหรือหมูเนาะ นี่นะ เป็นหมู นี่ใส่ไข่มาให้เพิ่มหน่อย เลือดพอนะครับ ว้า พี่น้อง ขอถ่ายเลยนะครับ ดีใจนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดถืกเลขก็ได้ ผู้ใดบ่ถืกก็เอาเป็นว่างวดหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแซ่บ ก๋วยจั๊บเจ้าแซ่บอีกเจ้าหนึ่ง ได้หลายพร้อมนะฮะ เต็มถ้วยนะครับ มาพี่น้องมา โอ้ย คำนี้ ตับ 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 ตัดผมมาใหม่ว่าสิได้รับเงินล้าน <laughs> เลื่อนไปก่อน เป็นงวดหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นถืกเลขมาเพิ่นทำบุญหน่อยนะ เพิ่นคือได้เลขได้เบอร์เนาะ มันเจ้าของทำบุญหน่อยไปจั่งใด วาสนาเขาเจ้าคือดีแท้ดอกนะ ตอนเช้าเพิ่นตั้งขาย ผมก็ไปเฮ็ดงานเช้า เพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันแล้ว พอไอ้ช่วงบ่ายเลิกงานมา ก็บ่ทันเพิ่น นี่น้องฝึกงานเพิ่น น้องนักศึกษาฝึกงานเพิ่นมากินตอนเที่ยง ก็เลยฝากเพิ่นมา ซื้อมาแล้วก็นี่แหละ ให้มากินหลังหวยออก เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า เมนูที่ผมกินดู๋ก็คือก๋วยเตี๋ยวกับพวกนี้แหละ ก๋วยจั๊บพวกนี้ แต่หว่างเที่ยงอะกินมาม่า <laughs> ต่อไปนี้สิได้กินมาม่า อ่อนซ้อนเจ้าของ โอ้ย ตับ ตับ เลือด เห็นในบนรางวัล กินอะไรถึงสวย บ่ต้องถามว่าข้อยกินหยังถึงอ้วนนะ คือที่เห็นนี่แหละครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แซ่บคือเก่าพี่น้องครับ แซ่บคือเก่า ก๊วยจั๊บนะฮะ โดนๆ มีเทื่อแซ่บถูกใจนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกพี่น้องนะ ผู้ใดถืกหวยเลือกเบอร์ดีใจนำ ผู้ใดบ่ถืกงวดหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง สู้กันต่อไปเนาะนะครับ อย่ายอมแพ้เนาะ ลงทุนมาหลายแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องนะ ร่ำรวยสุผู้สุคน เดี๋ยวปิดท้ายครับ คำนี้ครับ คำใหญ่ๆ ไปแล้วนะ สวัสดีครับผม